ครับผมไปอีกแล้ว โอ้ฮอตจัดฮอตจัด
กดกด
โอ้ฮอตจัด ผมมาผมยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยมาอีกแล้วนะแมวมาอีกแล้ว
นี่ครับ
โอ้
ครับแล้วก็
สวยงามครับผมสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผม วันนี้มาคลองสี่กับน้าแมวครับผม
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับ น้าแมวช่องแมวกินปลาครับผมอ่าวันนี้เรามาซ้ำ หมายเดิมคลองสี่ซอยหกเจ็ด
ใช่
ใช่เพราะว่า
ครั้งที่แล้วเป็นไง
เป็นไงน้าแมวคราวที่แล้ว
หาบกันเลยครับผมโอ้โหเลยมาซ้ำต้องมาซ้ำวันนี้
<laughs> วันนี้เป็นไงครับ
โอ้โหไม่เป็นใจเลยครับน้ำลงประมาณสี่สิบเซนนะครับแล้วก็น้ำตายด้วย
<laughs> ใช่ วันนี้น้ำตายครับวันนี้มาลุ้นกันว่า ผมกับน้าแมวจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่านะครับว่า
แต่ผมว่าแต่ผมคิดว่า เราไม่แห้วหรอก
อ่าก็
เราต้องได้แต้มบ้างแหละ
เช่นเคยครับผมผมก็มากับเหยื่อบ้าตกกาแล้วก็ตะกร้อจิ๋วนายศเช่นเคย เดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันครับว่าเราจะมีแต้มให้ชมหรือเปล่ามันจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านี่คลิปที่แล้วนี่คนนี้ฮอตสุด
<laughs> หาบเลย
<laughs> เดี๋ยวไปชมกันครับผม ไม่อยู่ อะไรอ่ะ
โอ้โหกินอย่างแรง
โอ้เม็ดขึ้นเต็มเลยมั้ง อะไรเนี่ย แมวหวดอีกแล้วนั่นไงโอ้โห ฮะ
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห
ตีไม่อยู่อีกแล้ว
วัดแม่งเหมือนมันอยู่ มืออยู่นะ เห็นไหมนะ
ตัวสวยอยู่
โอ้โหคางแดงเลย
มาสิลูกมามามา
โอ้ยคางแดงเลยครับ
มาลูกมามาลูกมา
แดงเลยครับ
อุ้ยนานแล้วนะเนี่ยลูกนานแล้ว
ที่แรกบอกคิดว่าปลาน้อยอ่า บอกมาครับแต้มแรกโบ้เลย
โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก โอ้แต้มแรกครับ
โบ้เลย
รอตั้งนานวันนี้อะ ไม่ใช่อะไรนะวันนี้รอนานมากวันนี้ มันต่างจากเมื่อวานมาก
เออเฮ้ย
โอ้
อุ้ย แล้ว
ไอ้ ลูกอย่าดิ้นลูก
เฮ้ย
ลูกกินสิลูก กินสิลูก กินสิลูก
โอ้โหสวยว่ะเขากินแล้วอ่ะ
อุ้ยจะฉีกแล้วปากจะฉีกแล้ว มาอีกแล้วครับโอ้ตัวสวยเลย อุ้ยลุก
เหยียบ เอ๊ะ ตายไปแล้วเหยียบแล้วก็เหยียบตายแล้ว
ยังยังยัง โอ้
ยังไหวอยู่
ดูครับวิ่งสี่คูณร้อยไปเอามาเลยเมื่อกี้ วุ้ยถ้ามันไม่เข้าไอ้ตรงไอ้ ตรงไอ้ใต้แง่งไม้น่ะเมื่อกี้ไปแล้วล่ะ
โอ้โหกินอย่างนี้
โอ้
เอ้ยอะไรวะ
ไม่อยู่ครับนะแมวนู่นหลุดไปแล้ว
คือวัดวัดนั้นไม่เบาเลยอ่ะ
ขันโกงเลยครับ ขันโกงเลยครับน้าแมวขันโกงเลยน่าจะอยู่ อืม
โอ้
โอ้โห มาแล้ว อืมคันพุ่งคันพุ่ง โอ้โห
นี่ครับ
ครับสวยงาม
โอ้โหเบาวิว โอ้โหกินอย่างนั้นไม่อยู่นะ
โอ้น้าแมว ไม่ใช่ไม่อยู่นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่อยู่นะ โอ้ดูวันนี้ครับ วันนี้ครับเมื่อวานมันต่างกันมากวันนี้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูน้าแมวกันครับผม ฟับ อืม
ปลาน้อยอีกแล้ว
สับให้ลอยสับให้ลอย
ปลาน้อยอีกแล้ว โอ้ยลูกเกิด
โอ้วันนี้มาเล่นลูกเกิดซะแล้วกับน้าแมววันนี้ ใส่แหวนครับใส่ทอด
เดี๋ยวเอาไปทอด
เนี่ยทอดกรอบครับผม
กินกับส้มตำได้ อีกแล้ว
อืมอ่ะตัวสวยตัวสวย
เออ
ตัวสวยครับผม
ครับ
โอ้นานๆทีวันนี้ นานๆได้แต้มวันนี้ โอ้โห
เอ้ย
อะไรวะ
กินอย่างสวยอะ
สับอีกแล้วโอ้ย
โอ้ลูกเกิดแล้ว
สับอีกแล้ว <laughs> สับตะเพียนมาอีกแล้วนะแมวอ่ะ โอ้ ได้ทอดครับได้ทอด
ครับได้ทอดปลาหลัง
โอ้เอาคันนี้มาด้วยหรือเปล่าวะ ใช่เลย
แต้มครับนะครับนะครับ
โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่
ไปสวยอยู่
อ่ะตัวสวยอยู่ครับผม
ได้กินแล้วกินแล้ว
ว้า มาอีกตัวแล้วครับตัวสวยอยู่ โหนานๆทีกินวันเนี้ย ไม่ฮอตเลยวันเนี้ย
เอ็นพันกันเลย
เออเอ็นมายุ่งกันเลยเนี่ย กินตัวหนึ่งเนี่ยหายไปสามคัน
แล้วก็กลับ บ่ายเอาเหยื่อผมไว้ก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวผมไปหาซื้อแสดงเอา
ไม่เป็นไรนะแมวเนี่ยเหลืออยู่ครึ่งอยู่ ผมใช้ประหยัดได้
เหนียวใช่ไหม
ใช่ ผมก็กลับไม่ไม่ไม่ถึงกับไอ้นี่ มากหรอก มันผมดูแล้วมันไม่ไอ้นี่เหมือนเมื่อวานมันไม่กินจัดเหมือนเมื่อวาน ถ้ามันกินเหมือนเมื่อวานนะ ผมจะเอาของน้าแมวสำรองไว้อยู่
ผม จะเอาขึ้นผมกลับแล้ว
เนี่ยอยู่นี่ก็เหลือตั้งครึ่งเลย นี่หมด ถ้ามันกินจัดเหมือนเมื่อวานเนี่ยน่าตุนอยู่ ปลากินแตกวันนี้
เดี๋ยวต้องไปทำปลาอีกบ่ายโมงอีก
โอ้กว่าจะได้นอนนะ ทำปลาเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ ทำปลาเนี่ย
ไอ้วันนั้นนะผมเร่งวันแรก ชั่วโมงพอดีเลยวันที่เมื่อวานสี่สิบนาที
โห ไม่ใช่ธรรมดานะทำปลาเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เร่งเลยแหละปั๊บปั๊บปั๊บตับตับปุ๊บปุ๊บ พอทำเสร็จปุ๊บเมียทอดเลยอะไรวะเออมีทำ
รอกินรอกินเขาเรียกว่ารอกิน ปลาพันเขาอีลุงตุงนังมาเลย
ถุงถุงเหยื่อในนี้ตะกร้ากับปลาทั้งนั้น นี่ไงสองสามถุงเนี่ย บนรถ
ไม่บางทีอ่ะ บางทีของผมเนี่ยเนี่ยที่เหี่ยวเป็นถุงเป็นถุงเนี่ย เนี่ยถุงขยะอย่างนั้นนะ
เนี่ยผมฉีกฉีกแล้วผมก็กองไว้รถ
เออ มีแต่มีแต่ถุงเหยื่อของผมอ่ะ บางทีก็ นานๆทีค่อยไปเคลียร์เก็บออกเก็บออกมาเอ้า บางทีอ่ะลืม เอ้ย เหยื่อเหลืออยู่นี่หว่ามีแต่คิดแต่ว่าเหยื่อเหลือเหยื่อเหลือ เก็บออกมามีแต่ถุงขยะ ลมก็จะมาแรงซะอีก
โอเคครับเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วแต่ว่านักกอล์ฟจะอยู่ต่ออีกแป๊บนึง ก็
เรามาส่งงานวันนี้กันครับ
ส่งงานวันนี้เลย
หลังจากที่เรามาซ้ำหมาย
ประมาณสามชั่วโมงนะครับวันนี้ สภาพน้ำ
อือหือ
น้ำลงนะครับแล้วก็ น้ำตายด้วยแต่เราก็ไม่แห้วสักทีเดียวนะครับยังมีผลงานนี่
โอ้ไม่เคยแห้วครับ
นี่ไม่เคยแห้ว
ดูเอา
ดูตัวนะครับ โอ้
ไม่
ผมคิดว่าได้ไม่เยอะมันก็เยอะอยู่นะ
เออ อย่า
<laughs> นี่โอเคไซส์สวยๆเลยครับเพื่อนๆ
นะ เนี่ยไม่แห้วนะครับวันนี้
เป็นไง
คิดว่าจะแห้ววันนี้เพราะว่าสภาพน้ำไม่เป็นใจแล้วสภาพอากาศวันนี้ อยู่ดีๆอากาศมาเย็นครับวันนี้
ใช่ครับ
นี่ครับผลงานของเราวันนี้ผมกับน้าแมว
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะไป เจอผมกับน้าแมวที่ไหนอีกเดี๋ยวฝากติดตามผมกับน้าแมวด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ
บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกด
บ๊ายบาย
subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอ้